ช่วงเวลาดีๆของอาทิตย์ จะเกิดขึ้นได้กี่ครั้ง ชีวิตผมเริ่มต้นที่นี่ และไม่ว่าจะผ่านมากี่ปี ทุกช่วงเวลาสำคัญของชีวิตก็วนกลับมาที่นี่เสมอ
ค่ะหนูไหนดูสิลูกโอ้ยเดี๋ยวนะอืมชีวิตน้อยๆของหนู โอ้เริ่มต้นที่นี่นะลูกนะ โอ้
แม่มักจะเล่าความยากลำบากของการคลอดให้ฟัง แม่บอกว่าผมร้องเสียงดังที่สุดในวันนั้น
ดูสิอุ้ยจะ
หมอคนที่ทำคลอดให้ผม
อายิ้มหวานนะสิคะ
ยังจำเสียงร้องได้ด้วย
โอ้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 ลูกโอ้
ที่นี่ไม่เคยทำให้ผมกลัว มีแต่ทำให้ผมรู้สึกปลอดภัย คุณหมอที่นี่ดูแลผมเป็นอย่างดี เหมือนกับว่ากำลังเฝ้ามองผมเติบโต ผมเห็นชีวิตหลายรูปแบบ ทั้งเด็กที่เพิ่งเกิด และคนที่กำลังต่อสู้กับโรคภัย ชีวิตของผมเดินไปข้างหน้า แต่ทุกครั้งที่ต้องการที่พึ่ง ผมมักกลับมาที่นี่เสมอ คุณว่าช่วงเวลาดีๆของอาทิตย์จะเกิดขึ้นอีกไหม ผมเลือกที่จะฝากความหวังไว้กับที่แห่งนี้ เพราะมันเป็นสถานที่ที่ทำให้ผมรู้สึกปลอดภัยและคุ้นเคย ชีวิตผมเริ่มต้นที่นี่ และตอนนี้ ชีวิตใหม่ก็กำลังจะเริ่มต้นที่นี่เช่นกัน สามสิบปีที่อยู่เคียงข้าง และจะอยู่เคียงข้างตลอดไป